มีแต่ฝรั่งหลาย
เออ
ต่างชาติ
หลายแมน มีแต่ชาวต่างชาตินะครับผมกิน มันจะมีสองฝั่งนะครับผมนะ ว้าวนี่มักทุเรียนนะพี่น้อง โอ้โห สบายดีและสวัสดีครับ วันนี้ก็เดินอุโมงค์นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ สามย่านเนาะอุโมงค์ใต้ดินพี่น้อง ว้าวความสวยความงามนะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้โห มีความแข็งแกร่งเลยนะพี่น้องนะ มา นี่พี่น้อง ตอนนี้สามย่านมากเลยสอง เนาะ รับชมเลยพี่น้อง
อืม แม่นแต่ว่าเขาเพิ่งเปิดไฟ
เออแม่นแหละ
เนาะ เขาไม่เปิดไฟ
นั่นเหรอ อ๋อ ตอนนี้เขาไม่ได้เปิดไฟแล้วพี่น้องนะ
อืม
อ๋อ
เขาไม่เปิดไฟ
ไม่เสียเที่ยวแล้ว จะเดินกลับไหม
อืม
เราเดินกลับอีกไหม
กลับแล้วเนาะ กลับเลยขี่รถสัก
วันนี้ไหม
เอ๊ะ
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟเนาะอยู่ที่อุโมงค์ใต้ดิน อุโมงค์เดินเท้านะครับผมอยู่สามย่านนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เปิดไฟแล้วครับผู้ชมเนาะโอ้
แต่
แมนครับผมเพราะว่าโครงสร้างมีแต่เหล็กเนาะ ป้าโนดจับนี่พี่น้องมีแต่โนดจับนี่นะ โอ้ มีแต่รถจับทั้งนั้นพี่น้อง เป็นอุโมงค์ใต้ดินพี่น้องเลย
นี่เขาเปิดไฟเป็นจริง
อ๋อ จะเปิดเป็นจังซี่ ทุ่มหนึ่งบ่ ประมาณทุ่มหนึ่งมั้งเปิดนะ
จ้า
น่าจะประมาณทุ่มหนึ่ง เราก็ไม่ได้เสิร์ชเบิ่งเวลาเหมือนกัน อ่า แน่เราไม่ดูไม่มีไฟ
แต่ก็เปิดจะเป็นจริง
แม่ จะสวยกว่านี้เนาะ นี่ไง29อะไร
31เบิดแล้ว
ฮะ
แม่นบ่
อ๋อ
ยัง
ยังหมด
31 ธันวาคมยังไม่เบิด
เปิดไฟเหรอ
อืม ยังไม่เลิกดอก
อ๋อ
ใช่ไหมเป็น
ใช่ ที่เดินชม ลงในวัดมังกรใช่ไหม นี่พี่น้อง นี่แต่ถ้าเปิดไฟจะสวยกว่านี้เนาะ แจ๋วเลยนี่
ข้างบนก็จะเป็นห้าง
ห้างขายเสื้อผ้าเนาะ อ่า นี่นะครับท่านผู้ชม
ไปวัดมังกรสนามไซเนาะ
นี่ไง
ซานชลาหนึ่ง
ซันชลาหนึ่งเนี่ยเราอยู่นี่ไง มาแล้วรถมาแล้วครับ ข้างบนเลยตอนนี้ฮอดวัดมังกรแล้วพี่น้อง นี่นะ อืม นายอยู่คนละฝั่งไง กำลังเดินจ้าตอนนี้ กำลังออกจากสถานีรถไฟ MRT วัดมังกรนะครับท่านผู้ชม ขนมเปี๊ยะ ของกินหลายของหวานเยอะนะครับผม ว้าว ลุยต่อพี่น้อง มีหยัง
ไอติมมันนอนนัว
ไอติมไหน
ไอติมเนี่ยจะว่าฝรั่งหลายนี่เหรอ
แต่อันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมนะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้โหมีแต่นักสาวต่างชาตินะมากินข้าวที่นี่นะครับ ว้าว
มีแต่ฝรั่งหลายนะ
เออ
ต่างชาติ
หลายแมน มีแต่สาวต่างชาตินะครับผม ป๊าเบิ่งเอาบ่าวผู้ไทย เนาะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะ มันจะมีสองฝั่งนะครับผมนะ ว้าวนี่มักทุเรียนนะพี่น้อง โอ้โห อยากกินจังเลย บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปนี้ก่อนเด้อครับผม รับชมคลิปต่อไปเนาะนี่มีแต่ร้านขายกับข้าวนะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า